กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ท่านอยู่กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุริยารักษาเมืองอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์นะครับและ มีท่านพระอาจารย์ที่มาร่วมเสวนากันด้วยในวันนี้นะครับก็คือท่านพระปลัดวรวัฒน์วรวัฒโนด็อกเตอร์นะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพรอาจารย์
และก็เราได้มีแขกรับเชิญของเรานะครับซึ่งก็เป็นคนสาธารณะเป็นที่รู้จักนะครับเฉพาะในเพจของน้องเขาเนี่ยนะครับมีผู้ติดตามมากถึง 500,000 ท่านนะมีผู้ติดตามมากถึง 500,000 คนดังนั้นไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนนะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากน้องแอร์ปอนะครับน้องมัลลิกาธามีนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แอร์ปอนะคะ
ครับ
จากเพจแอร์ปอแอปปี้ปอปิยาค่ะ เป็นสาวกะเหรี่ยงโปค่ะ
ครับซึ่งในวันนี้เรามาพูดคุยกันในช่วงเทศกาลของการรับปริญญาท่านผู้ชมครับในช่วงวันที่ 9 และ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นี้นะครับเป็นช่วงของพิธีประสาทปริญญาซึ่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็จะจัดพิธีประสาทปริญญาเป็นประจำทุกปีนะครับในปีนี้จัดขึ้นในวันที่ 9 และ 10 ธันวาคมนี้นะครับซึ่งก็มีผู้ที่สำเร็จการศึกษาทั่วประเทศนะครับประมาณ 4,628 รูปหรือคนซึ่งเป็นทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ในระดับปริญญาตรีโทและเอกครับวันนี้เราถือโอกาสตรงนี้ ได้เชิญท่านผู้ที่สำเร็จการศึกษามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับและแสดงความรู้สึกในโอกาสที่ได้สำเร็จการศึกษาในปีนี้นะครับน้องเอปอนะครับก็ตามที่เราได้ทราบคือเป็นคนสาธารณะอยากให้น้องเอปอแนะนำตัวอีกนิดหนึ่งเป็นใครมาจากไหนนะครับ
ได้ค่ะ
เชิญครับ
ก็แอร์ปอนะคะ เป็นกะเหรี่ยงสาวกะเหรี่ยงโป มาจากเชียงใหม่ค่ะ อำเภอฮอดค่ะ เคยไปไหมคะ
นะเคยได้ยินชื่ออยู่นะฮะอย่างนี้ต้องถือโอกาสได้ไปเที่ยวแล้วแหละนะครับ
<laughs> เคยได้ยินชื่อนะคะ ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ อยู่ที่นั่นเนี่ยปกติทำอะไรครับประกอบอาชีพอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้ก็คือเพิ่งเรียนจบใช่ไหมคะ แต่ว่าช่วงเวลาที่เรียนเนี่ยก็จะมีขายของออนไลน์ไปด้วย
ครับ
แล้วก็มีการทำคลิปวิดีโอค่ะ ก็เป็น creator ค่ะ
อ๋อ
ก็เกี่ยวกับสไตล์วิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงเลย หรือว่าจะเป็นสไตล์แบบ
ครับ
vlogger เวลาเราเดินทางไปไหนนะคะ เอกลักษณ์ของไอปอก็คือจะเป็นแบบใส่ชุดกะเหรี่ยงเลยค่ะ
ครับ ก็คือพระอาจารย์ครับดูลักษณะการใช้ชีวิตแล้วนะว่าน้องเขาอยู่ที่เป็นชาวเขาชาวกะเหรี่ยงโปรแล้วก็นะผมมองภาพว่าเอ๊ะทำอย่างไรน้องถึงได้สนใจที่จะตัดสินใจมาเรียนใน
ครับ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่ ในสาขาวิชา
ภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษนะครับตัดสินใจยังไงครับมีแนวคิดยังไง
ตอนแรกก็คือตอนจบม.6 ใช่ไหมคะก็มีคนถาแบบญาตินะคะแนะนำมาว่าลองเข้ามอนี้ดีไหมมอนั้นดีไหมอะค่ะแล้วก็เราก็จะตัดสินใจเองว่าจะไปมอไหนอย่างเงี้ยสุดท้ายก็มาเจอด้วยตัวเองค่ะที่
ครับ ครับ
มจรวิทยาเขตเชียงใหม่ที่วัดสวนดอกค่ะก็เลยเดินเข้าไปสอบถามว่าเราจะเรียนทางด้านนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ
มีสาขาไหนวิชาไหนบ้างใช่ค่ะซึ่งไอปอก็เป็นคนที่สนใจในวิชาภาษาอังกฤษอยู่แล้วเขาก็บอกว่ามีสาขาวิชาภาษาอังกฤษก็เลยตัดสินใจที่จะต่อภาษาอังกฤษค่ะก็คือคิดว่ามันน่าจะต่อยอดไปได้ไกลกว่า
สาขาวิชาอะไรบ้าง ครับ มันน่าจะเข้ากับ
ใช่ค่ะ
ที่เราได้เป็น ผู้สร้างสรรค์ ได้เกี่ยวกับเรื่องของสื่อมวลชนด้วยเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่ค่ะ
คลิปวิดีโอต่างๆที่เรานำเสนอผ่านช่องทางออนไลน์ไปนั้นนะครับเนาะ นะครับพระอาจารย์ครับ
ครับ
ลักษณะนี้เนี่ยอุบาสิกาผู้ซึ่งมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเลือกที่จะมาเรียนเนี่ย แม้แต่กระทั่งภาษาอังกฤษนะครับพระพุทธศาสนาเราในมจรเราก็ไม่ได้สอนภาษาอังกฤษเนาะ
ถูกต้องครับ
ไม่สอน
อาจารย์ครับ
ธรรมะด้วยใช่ไหมครับ
แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นที่มหาจุฬาของเรา
ครับ
นะหรือมจรของเรานะครับ นอกจากให้วิชาการยังไม่พอ
ครับ
สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือวิชาชีวิตก็คือ หลักพุทธธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองฉะนั้นวันนี้
ครับ ครับ
พระอาจารย์ก็เลยอยากจะถามน้องแอร์ปอว่าเอ๊ะ มีหลักคุณธรรมข้อไหนบ้างที่เรา ยึดเหนี่ยวในการเรียนก็ดีในการใช้ชีวิตก็ดีทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมาได้จนถึงทุกวันนี้
ครับ
ขอคุณธรรมสักข้อหนึ่ง
เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
สักข้อหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
คุณธรรมที่แอปอใช้ในชีวิตประจำวันก็คือแบบเป็นประจำใจเลยนะคะก็คือวิริยะค่ะหรือว่าความเพียรนั่นเองค่ะถ้าเราไม่มีความเพียรเราก็ไม่สามารถทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะคะอย่างเช่นการลงคลิปวิดีโอของแอปอค่ะแอปอก็จะพยายามลงทุกวันค่ะลงเป็นประจำค่ะเพราะว่า
ครับ นี่แหละ
จะได้ทำให้ผู้ติดตามเนี่ยได้เกิดการมองเห็นมากขึ้นค่ะ
เจริญพร
คือมันก็ไม่ได้สำเร็จตั้งแต่ก้าวแรกถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องอาศัยความเพียรพยายาม
ความเพียรไปเรื่อย
ถูกต้อง
ค่อยๆสร้างขึ้นมา
ๆใช่ค่ะค่อยๆสร้าง
ยากไหมฮะกว่าจะสร้างขึ้นมาได้ขนาดนี้
ยากมากเลยค่ะตอนแรกเนี่ยมีผู้ติดตามแค่2คนเองค่ะก็คือแอปปอกับตัวแอปปอเอง
เนอะ สองคนนะ นะอ๋อเราเป็นอีกเพจหนึ่งเราสมัครไว้2 อัน
<laughs> ใช่ค่ะ
เรากับเราเป็นผู้ติดตามเราเอง
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องปกติอาจารย์
อ๋อ
<laughs>
นะก้าวแรกมักจะยากเสมอ
ก้าวแรก ครับ
แต่ขอเพียงอย่าหยุดก้าวก็พอ
อย่าหยุดก้าวนั้นน้องแอร์ปอก็คือใช้หลักวิริยะ
ความเพียรนั่นเอง
อย่างที่พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้สอนเราไว้ว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรนั่นแสดงว่าคุณจะไปสู่เป้าหมายได้เพราะความเพียรนี้น้องเขาประยุกต์ถูก
ครับ ถูกต้องเลย
ตรงประเด็นเลยครับอาจารย์ครับ
เอามาใช้กับการเรียนยังไม่พอท่านอาจารย์และน้องแอร์ปอ
ครับผม
หลักธรรมข้อนี้สามารถไปใช้การทำงานที่น้องลงคลิปทุกวัน
นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
เพียรทุกๆวันไม่ใช่ว่าทำแล้วหายไปเลย
นั่นแหละ ครับ
โอ้โห
อย่างนั้นก็เลยเป็นที่คนรู้จักแอร์ปอในวันนี้ครับ
ถูกต้อง
นะมีกี่ follower นะฮะ
ห้าแสน
500,000 กว่า
500,000 กว่าค่ะ
โอ้โห
500,000 กว่า
570,000
ไม่ธรรมดานะ
นะครับมีผู้ติดตาม 500,000 กว่า
พอมาดูตัวเองเลยโอ้โห5 เหมือนกันครับ
นะครับ 5เท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่500,000ครับ5คนครับ
5 คนแต่ไม่เป็นไรเราก็จะใช้ความเพียรพยายามต่อไปเรื่อยๆเพราะว่านี่คือก้าวที่สำคัญมากอยากจะบอกท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่กำลังเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ
ถูกต้องครับ ครับ
ห่อเหี่ยวไร้กำลังใจ
อืม
ดูน้องครับตัวเล็กๆนี่นะครับแล้วโอกาสที่การที่ไปอยู่บนชาวเขาเนี่ยครับอาจารย์ครับ
ครับอยู่สูงนะ
โอกาสเรามีน้อยกว่านะมีน้อยกว่าคนที่อยู่ในเมืองถูกไหมครับ
อื ม ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าน้องเขาก็มีแรงบันดาลใจ
ครับ
ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจที่ดี ญาติพี่น้องให้กำลังใจที่ดี
โอ้นี่สำคัญนะ
และที่สำคัญมีความเพียรอยู่ในใจของตัวเอง
ความเพียร
จึงประสบความสำเร็จได้
ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างก็ว่าได้อาจารย์
ครับเป็นบุคคลตัวอย่างที่ควรจะเอาเยี่ยงอย่างเป็นอย่างยิ่งเลย
ครับ ถูกต้อง ครับ
นะครับ
หากใครหลายๆคนที่กำลังรับชมรับฟังแล้ว
ครับ
ยังขาดแรงบันดาลใจอยู่ก็ดีก็ดูน้องแอร์ปอเป็นตัวอย่างได้
ครับ
นะ
สามารถศึกษาในระดับอุดมศึกษาจบปริญญาตรีนะครับ
โอ้โหไม่ง่ายนะ
แล้วในโอกาสคาดว่าจะเรียนในระดับมหาบัณฑิตต่อด้วยนะฮะ
โอ้อันน่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งเลย
น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องแอร์ปอครับมีความภาคภูมิใจไหมที่ได้สำเร็จในสาขาวิชานี้
มากๆเลยค่ะก็คือแบบจบแล้วอย่างนี้ใช้ความเพียรมาตั้งแต่ปีหนึ่งจนปีสี่เลยค่ะอ่านหนังสือตั้งใจโห
นะ ครับ
<laughs> จนถึงตอนนี้คือแบบรู้สึก
นะ รู้สึก
ยินดีปรีดามากๆเลยค่ะแล้วก็พ่อกับแม่ก็ภูมิใจในตัวของแอปปอมากเลยที่แบบลูกสาวจบแล้ว
ครับ ทราบมาว่า คุณพ่อคุณแม่วันนี้ก็มาด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับมาให้กำลังใจที่ห้องส่งด้วย
ใช
อยู่ใกล้ๆนี่เองนะ
นะครั่บ อยู่ใกล้ๆนี้เองนะน่า
<laughs>
แสดงว่าการศึกษา
ภาคภูมิใจนะพระอาจารย์ นะ
สร้างคน
ครับ
นะสร้างชีวิตของตัวเราและไม่พอนะถือว่าเป็นการตอบแทนผู้มีพระคุณด้วยนะแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที
ใช่ครับ ครับ
ต่อบุคคลที่เรารัก
ใช่ถูกต้องครับ
ท่านเห็นความสำเร็จของเราท่านก็มีความสุข
ท่านก็ สุขมีความสุขอยู่ในใจ
สุขข้างในสุขที่ใจนั่นเอง
ครับ นั่นแหละครับในช่วงเวลาเล็กน้อยนี้นะครับอยากจะให้น้องแอร์ปอนั้นได้ช่วยเชิญชวนเพื่อนๆเราหน่อยว่าคนที่กำลังสนใจเนี่ยเชิญชวนให้มาเรียนในมจร.ในสาขาวิชาของเราครับเชิญครับ
ค่ะสำหรับคนที่สนใจอยากที่จะเรียนต่อสาขาวิชาภาษาอังกฤษนะคะหรือว่าไม่ใช่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะหรือว่าอยากเข้าไปเรียนต่อในมจรนะคะถ้าสนใจมาเรียนกันได้นะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยทั้งอบอุ่นแล้วก็ยังให้ความรู้ได้มากมายที่สำคัญก็คือยังมีหลักธรรมที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ครับและนี่คือหนึ่งเสียงครับท่านผู้ชมจากน้องแอร์ปอซึ่งเป็นผู้ที่เป็นชาวเขานะครับชาวกะเหรี่ยงโปรที่ใช้ความภาคเพียรพยายามในการสืบสานปณิธานของตนเอง ภาคเพียรพยายามจนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีซึ่งเป็นหนึ่งตัวอย่างที่สำคัญเลยนะครับที่ท่านผู้ชมที่จะเอาเป็นเยี่ยงอย่างในการศึกษาต่อยอดนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับกระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุริยารักษาเมืองอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์และท่านพระอาจารย์พระดร.พระปลัดวรวัฒน์วรวัฒโนพร้อมทั้งน้องมัลลิกาทาบีหรือน้องแอร์ปอนะครับเราทั้ง3ท่านต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
เจริญพร
สวัสดีค่ะ